สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะแม่แอนเกตค่ะ
น แล้วก็เบบี้เกนนะคะพ่ออินถ่ายหลังกล้อง
ตอนนี้ ใช่
วันนี้เป็นวันอะไรครับ
วันเกิดโรงเรียน
วันเกิดโรงเรียนเหรอครับ วันเกิดโรงเรียนแปลว่าอะไรฮะคือก่อตั้งโรงเรียนมาครบเท่าไหร่
วันที่โรงเรียนก่อตั้งมาครบปีนี้เป็นปีที่
อ๋อ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด
เขามีทุกปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ซึ่งวันนี้เรามาที่โรงเรียนน้องกายกัน เดี๋ยวจะมีกิจกรรมข้างในใช่ไหมลูก
ใช่
ให้กายพาไปดีกว่า ไป ไปเลยลูกไป
ยังไม่รู้โครงสร้างเลย
เอ้า
เอาสร้างวันศุกร์
เอาเหรอ
เออ
งั้นกลับบ้านก่อน เอ้า <laughs> งงงงอ่าเอาไม่เป็นไร ไป น้องกายจะพาไปทัวร์ฮะวันนี้ ตอนนี้นะคะ เดินทางมาถึงที่หน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยอะ
ไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ
แล้วมีบัตรหรือยังนะหมามา
มีหนึ่งใบถ้วนค่ะ
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
เพราะงั้นส่งกายเข้าไปคนเดียว
มาตั้งหลายคน เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เรามาแล้วฮะ
เราก็ซื้อไงหน้างาน
มาหน้างาน
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะเรายังไม่รู้ว่าเราจะมาหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า อ๋อ ไปไปไปซื้อก่อน ส่งตัวแทนไปซื้อไป ตรงนี้เขาขายใบละห้าสิบบาท นะ อ่า ตอนนี้กายกำลังซื้อให้อยู่
อยู่บนถนน
นะ ตอนนี้นะฮะ ตรวจบัตรค่ะ ตรวจบัตร
งานไปสองช่องทางนะครับผมของมีคมบุหรี่ยาเสพติดทุกชนิดเรายึดหมดนะครับผม
อืม เขาก็จะมาร์กไว้ อ่าเบบี้กายครับ เบบี้กาย
เข้าได้สองช่อง
chapter concept chapter หนึ่งหกแปดเหรอคะ
คือ
ฮะ ยังไง
แฮชแท็กจริงๆของมันคือ
คืออะไร
หนังสือเล่มเดิมเพิ่มเติมคือบทที่หนึ่งร้อยหก
อ๋อ อันนี้คือบทที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด บทนี้เขียนว่าโควิดเป็นยังไงฮะ ฮะ
นี่เขาได้ข่าวว่าเขาถูกตัดงบด้วยนะคะปีนี้งบประมาณน้อย
ล้อคะ วาย นี่นี่มีให้เขียนนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มาเซ็นกันนะฮะเนี่ย คนนี้เขากลัวไม่รู้ว่าเป็นลูกคุณแหม่มอะเนี่ยลูกแหม่มตายแล้ว เขียนกันแบบสุดยอดมาก เขียนว่าอะไรอะลูก ก็ไม่มีใครเขียนในนี่เลยอะอวยพรอะไรโรงเรียนอะไรเลยอะเขียนกันส่วนตัวทั้งนั้นเลยฮะ เอากายเขียนด้วยเหรอ เขียนกายเข้ามานี่ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ระลึกของโรงเรียนนะฮะ ซึ่งเสื้อบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะฮะนี่เออป๊าป๊าไม่ค่อยมีเลยค่ะหม่าม้าซื้อให้หน่อยอะสักตัวเผื่อเอาไว้ใส่มางานโรงเรียน
ซื้อเธอต้องซื้อสีม่วงเว้ย
มีลายลิเวอร์พูลไหมฮะ ฮะ
กรุงเทพคริสเตียนนี่นี่นี่ป้าต้องไปซื้อของวาริก
อ้าวกรุงเทพลิเวอร์พูลอะ วอลลิกเหรอฮะ
เออ
มันไม่เท่แล้วลิเวอร์พูลอะทำไงอะอ่ะ
งั้น
หม่าม้าเซ็งอะ
งั้นปิดปิดลิเวอร์พูลทิ้งไป
ตอนนี้นะฮะได้แล้วค่ะ นี่อันนี้เป็นลายใหม่ไม่ลดราคาครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะโอ้แปดร้อยเก้าสิบแล้วกัน เอางง
<laughs> เขาบอกเจ็ดร้อยเก้าสิบไปบอกเขาแปดร้อยเก้าสิบ
เอางง เขางงอะ
เอาเอาไปไปไปซื้อไป
แปดร้อยเก้าสิบแล้วกันถ้าได้เอาไม่เอาเจ็ดร้อย
ที่เขาบอกว่าที่เหลือร้อยหนึ่งเดี๋ยวเขาใส่กระเป๋าตัวเอง
<laughs> เราเลือกกรีดออกมานะสีม่วงเลยทองเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนเก่าป๊าป๊าคือโรงเรียนอะไร
กรุง ทะเบียน
พูดตรงนี้จะดีเหรอเดี๋ยวโดนกระทืบไปไงฮะ
เซ็นทะเบียน
เซ็นทะเบียนอ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราลูกลูกเราอยู่กรุงเทพคริสเตียนแล้วก็คริสเตียนคริสเตียนโรงเรียนอะไร
<laughs> ไม่ใช่
นะข้างล่างอ่ะน้องเกสเอาอะไรคะเนี่ย บี ที เอส มีไหม บี ที เอส
นี่ไง นี่อยู่นี่
ฮะ อ๋อ นี่เห็นมา บี ที เอส คืออันนี้ฮะ ยังไงเอาอะไรตอนแรกนึกว่าจะซื้ออะไรซื้อ บี ที เอส นี่เองอ่ะมามาซื้อดิไหนคะ ไหนคะไหนคะ อันไหน ฮะอันนี้เหรอ โอเคเอามาลองสิอ่า
มันมันลุยลุยอ่ะนะ
หมวกขอทานเนี่ยฮะใช่ไหม ไหนดูสิ อ๋อเอาไปชอบอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่รู้ว่าหนูเลือกไม่ไม่ถูก
มาม่าว่าสวยไหมเอา โอ้ยิ้ม หนูชอบไหม โอ้โหหล่อกว่า บี ที เอส อีกฮะ ใบเท่าไหร่ล่ะครับ อ๋อสองร้อยละกัน ได้ <laughs> คิดเร็วเชียว
ป๊าป๊าวันนี้จะมาแจกเงินงดหวด
ลดอีกหน่อยได้ไหมลดอีกหน่อยแล้วกัน
เป็นห้าร้อย
ได้ร้อยสี่สิบอ่ะได้แล้วดึงดึงดึงนี่ บี ที เอส เหรอ
ใช่
เอาไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมอ๋อ
แค่แค่ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ มันคืออะไรอ่ะ
มั่ว
หมวกผู้ใหญ่เหรอ ไหนไหนลองดูลองดู งานนี้ต้องลองดู Baby Shark หน่อยเร็ว Baby Shark เบบี้เกนชอบไหมฮะ ว้าย
ใช่อย่างนี้
Baby Shark เจอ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 อุ้ย อันนี้ใบเท่าไหร่ครับนะ ร้อยเก้าเก้าอ่ะลองใส่ดูไหม Baby Shark
ป๊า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 ลองหันไปดูข้างหลังป๊าป๊า
ฮะ
ป๊าหันไปดูข้างหลังป๊าป๊ามีแต่ตัวอะไรไม่รู้ไม่ข้างล่าง
อุ้ยแมลงสาบเหรอนะ
กับ
ฮะ อุ้ยตัวเงินตัวทอง ดีไซน์ช่างล้ำเลิศเหลือเกิน
ไหม
น่ารักไหมเนี่ยมันร้อนเปล่าวะแอน
ป๊าดูหนูใช้งานเพื่อน
ฮะ ฮะ นี่อะไรอมองอัด
หนูใช้งานเพื่อน
อ๋อใช้งานเพื่อนอ๋ออันนี้เพื่อนสนิทกันเหรอเพื่อนสนิทกายเหรอเชียร์ทีมอะไร เชียร์ทีมอะไร
อืม
ฮะอะไรนะ เรียนเชียร์ทีมอะไรบอกก่อนเร็ว ทีมทีมแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลบอกมา <laughs> ไม่ยอมบอก เชียร์ทีมอะไรคนเนี้ย
ลิเวอร์พูล
อ๋อโอเคไปได้ไปได้ถ้าถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลไปได้โอเค ถ้ามาถ้าเชียร์เชียร์แมนซิตี้นะแมนยูไม่ให้ไปคนเยอะมากเลย เอ๊ะนี่เขาม็อบอะไรหรือเปล่าฮะใช่ม็อบอะไรไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่นี่งานโรงเรียนนะโอ้โหแบบคนเยอะสุดๆเลย ดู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 เพียบเลยอ่านี่มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะคะเนี่ยโอ้โห ดูดูมีตาราง นักร้องดังมาด้วยนะเกสซูโนวาเหรอรู้จักไหมวงสครับอย่างเงี้ยรู้จักไหม ฮะ
เคยดูแต่แบบ
ฮะ
ในแบบในหนัง
ฮะร้องเพลงอะไร ฮะร้องให้ฟังหน่อยนิดนึง สครับวงสครับเนี่ย ฮะริวนี่พูดเป็นเปล่าวะฮะ ไม่ยอมพูดอะไรเลยเหรอเขินอ่ะ มันร้องไงเกสโนวาเนี่ยฮะ
ไง
อ่ะ อะไรอะไรอะไรนู่นนู่นนู่น ร้านขายอันนี้นี่ขายดีทุกปีฮะอยู่ที่เดิมทุกปีอ่ะเนี่ยฮะ ซื้อให้เบบี้เกนไหม เดี๋ยวให้เบบี้เกนมาเลือกเองดีกว่า โอ้นี่ลูกโป่งอ่ะลูกโป่ง ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ตรงนี้จะเป็นเกมนะเป็นโซนเกมคนเยอะมากโอ้โหริวได้อะไรมาครับริว
ได้รูบิ
อันนี้อะไร ฮะรูบิดเหรอครับ แก้ได้เหรอ เป็นเหรอโอ้โห กายแก้ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะต่อคิว
แรก
แลกคูปองก่อนจะไปเล่นเกมตรงนี้นี่โอ้คนเยอะมากมากกายเรารวยแล้วครับกาย เอากลับบ้านเลยฮะ
ป๊าป๊าถามจริงป๊าแรกทำไมหนูมีคูปอง
เอาหนูมีคูปองอยู่แล้วเหรอ แล้วทำไมไม่บอกเรา แลกมาเท่าไหร่มีเท่าไหร่
หกใบ
หกใบเท่าไหร่ หกสิบบาท เท่าไหร่
เอ้ยหกใบหกสิบ
เออหกใบหกสิบไม่เป็นไรเนี่ยมีแล้วก็เมื่อกี้ต่อคิวบอกจะแลกคูปองไม่ห้ามไว้ไม่เป็นไรเนี่ยแหละพอดีอ่ะถือไว้ เออเผื่อเพื่อนเล่นเนี่ยเราขโมยกลับไปเลยดีกว่าเนี่ยรวยเลยดีไหมเผื่อได้เพย์โฟกลับบ้าน
ไฟดาว
ไม่ได้หรอกเขาอะเอาเอาไว้อย่างนั้นเอาไว้ขู่นะจริงๆฉลากไม่มีในนั้น
นี่อันนี้อันนี้
อันนี้เลยนะเอาเพย์โฟ เราอยากได้เพย์โฟแต่สุดท้ายเราจะได้เป็ด <laughs> ไปไปไปแลกไง
ไม่ใช่สุดท้ายได้อันนี้
อ่ะอันนี้เหรอโยนปิงปองไป จัดไป นะ ต้องช่องแดงสี่คะแนนช่องเขียวหนึ่งคะแนน
ตาเล่นด้วยไหม
เล่นคนเดียวพออ้าวกาย
ใบสีเหลืองอยู่ไหน
เอาใบสีเหลืองเหรอเขาเอาใบสีเหลืองเหรอแล้วใบสีแดงนะฮะเอาสีแดงเอาหนึ่งสองสามโอ้ยไม่ใกล้เคียงเลยกาย เอาลงแล้วหนึ่ง โอ้ลงอีกสองแล้ว เอาเร็วเร็วหมดแล้วเหรอ ได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหโหดมากเลยอ่ะ ซุ้มนี้ไม่ลงทุนเลยเนี่ยฮะ โอ้เล่นเอาหมูมาตัวคนเดียวเลย เนี่ยนะฮะเรากำลังจะเล่นเกมโยนหายห่วง
สองใบ
ชุมนุม interact อะฮะ interact อ่าอ่ะเกสมีความมั่นใจในการเล่นเกมนี้แค่ไหน
หนูบอกเขาที่เขาไม่ทันเดี๋ยวหนู
ฮะ อ๋อไม่พอเราแลกมาเยอะมากฮะเราต้องได้รางวัลบ้างฮะ
เดี๋ยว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 
เยอะมากเอาแบ่งแบ่งกันไปลูกแบ่งแบ่งกันไป เออริวเป็นความหวังของหมู่บ้านนะริวฮะ ดูแล้วเกสกับกายไม่น่าจะไหวแล้วให้ริว
หมดเลย
ตอนนี้กายจะโชว์ฝีมือแล้วนะครับเอาหนึ่งเอาไม่ได้เอากายโชว์
ผมร่วมมือยืนเล่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ย เฮ้ยเอาให้ลงเลยดิฮะ เอาให้ลงเลยดิโอ้ปลาเอา เข้าไปใกล้ๆเส้นหน่อยดิลูกหนูชิดๆเส้นดิเออ เอามาได้ไหม ไม่ได้เลย เร็ว เร็วเป็นความหวังของหมู่บ้านจริงๆเอาเร็ว เอาได้ลูกอมอ่ะโอ้โหสิบบาทได้ลูกอมสองเม็ด อ่ะ ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห จนถึงมุกนี้ก็ยังไม่ได้ครับโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้ย เจสหนูมั่นใจไหมเนี่ย โอ้ยดูดิเด้งออกอีกอะ
แบ่งหนูด้วย
เจสเจสถ่ายถ่ายไว้ดิ
เอาเหรอ
เออ โอ้โห ได้ห่วงเดียวอ่ะ
แชร์นะครับโชว์ครับ
ไม่ได้สอง เด้งออกอันหนึ่ง
เราแชร์นะครับคนที่เราผ่านไปครับ
ปลอบใจเป็นซีวิตกินก็ยังดีนะคะโอเค
อินเตอร์แลกนะครับ
เราอ่ะขี้เกียจต่อคิวแล้วกายเอายี่สิบบาทนี่นะเอาเกมยี่สิบอันนี้นะไปให้สาวที่น่ารักที่สุดในโรงเรียนที่เห็นตอนนี้ไปเลย เอาไปให้ เร็วๆดิไปแจกเขาเลยบอกว่าให้ครับ เอาเฉพาะผู้หญิงนะผู้หญิงนะ ไม่เอาผู้ชายนะผู้หญิงนะ ไหนไหนเร็วๆเร็วๆคนไหนก็ได้เร็วๆมองดิมองกวาดสายตาไปดิมองดิ เอาไปให้เร็วๆ ไม่เนี่ยโอ้อาให้ไม่ผิดหวังมากเอาเกสเอาไปให้ผู้ชายที่หล่อที่สุดในนี้ไปเลย เอาไปให้บอกว่าหนูให้
หน้าโรงเรียนตรงนู้นเออไปให้ลูกไอ้เจ้าของร้านขายของเอาไป
ไม่มี ฮะ ไหนไหนไหนอ่ะ
หล่อสุดละ
เหรออ่ะไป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 
ฮะ
ให้เลยให้เลยไป
มาเขาคือลูกนะ
เอาโจเอ้ย
เขาคือลูก
เอาเร็วๆให้ให้ไปเลยให้สักคนนะ เออแจกไปเลย เอาไม่เอาหรอกให้เด็กๆดิให้เด็กๆดิ เออเด็กๆอ่ะสักคนหนึ่ง ขอเหยื่อสักคน บอกว่าพี่ให้อ่ะ ใครก็ได้เร็วๆให้ไปเลย
แล้วลูกไปเถอะกลับบ้านดีกว่า
ให้ดีๆดิ
เอาไหมคะ
น้องให้เอยพี่ให้เอ้า
พอดีไม่เล่นแล้วครับ
เดี๋ยวนะ พี่อะไรนะ
เจ๊กาย
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เล่นแล้วอ่ะเอาไปเล่นครับอ่า
ครับเร็ว ดูตลอดเลย
อ๋อขอบคุณครับอันนี้เป็นค่าดู นี่เราได้อะไรมาครับกายไอ้กายมันไม่ออกคลิปเลย ฮะ
ได้เป็นลูกโป่ง
ได้ลูกโป่งอ่ะนี่อันนี้
หนู
อันละสี่สิบบาทเอาไปให้เบบี้เกน โอ้โอ้ มาเนี่ยฮะ หมดไปสองสามร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
หมดสองสามร้อยแล้วฮะไม่รวมซื้อของหมดเป็นพันโอ้ หิวก็หิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนี่นะคะเราเจอเบบี้เกนแล้วอ่ากับแม่แอน อ่าเราจะให้เบบี้เกนเล่นค่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ร้องไห้ป่ะเนี่ยฮะ ชอบเหรอ ชอบไหมเนี่ยนี่ค่ะเบบี้โอ้เบบี้แอนกินอะไรยัง เหรอหิวจังเลย นี่ได้เวลาเติมพลังอ่ะน้องกายกินอะไรครับ
อืม หิวแล้วเราก็จะได้เล่นกระทิง
เล่นกระทิงเนี่ยเหรอ
ชื่อว่า เรดบู
เลดบูใช่ไหม
นู่น
กายจะอยู่ได้นานแค่ไหน โซ่ๆไหม ตอนนี้นะคะ ทุกคนสะบักสะบอม ติดจับเรียบร้อยแถมพ่อหนุ่มคนนี้ขึ้นรถมาอีกคนหนึ่งได้มาจากโรงเรียน <laughs> เพื่อนกายใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ สนุกไหมกาย
สนุกมาก
แต่คนเยอะไปอ่ะหมามาว่ามันเหนื่อยเนาะ โอเคได้ก็ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอปีหน้าอีกทีหนึ่ง
มาทุกทีได้อันนี้กลับทุกที
<laughs> โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนดีกว่าครับ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจ๊เจ๊บ๊ายบายค่ะ ครับ
มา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 
มัมมัม มัมจะกินน้ำแค่แก้วที่เธอ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย